สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม และสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาขุด สระเพื่อกักเก็บน้ำไว้รดต้นทุเรียนนะครับผม นี่เราเริ่มขุดแล้วนะครับผม โอ้โห เราจะขุด เข้าไปประมาณ1 เมตรนะครับผม และทำคันนบประมาณ อีก1 เมตรนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมถ้าไม่ได้ต้องขุดลงไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่าต้องการเก็บน้ำให้ได้ประมาณ 90,000 ลิตรนะครับผม ชูได้มือเม็ด ได้ไหมได้ บน ชูได้มือเม็ดบนเอง ได้ขุดลึกลง ชั่วโมงนี้เอ็มชั่วโมง1,300ใช่ไหม ชั่วโมง1,300ใช่ไหม ชั่วโมง1,300นะครับผมต่อชั่วโมงครับผม สนใจ คอมเมนต์ทักมาได้นะครับผม เผื่อจะได้ติดต่อเจ้าของรถให้นะครับผมเผื่อ <laughs> เนี่ย ฟังเสียงเครื่องยนต์ในการทำงานนะครับผม